คนมาสอนตอน
เถอะฝึกนานไหมพี่ก็สอนนานไหมตอนนั้น
นั้นนะคะเป็นแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ
ลืมใช่ไหมฮะ
ลืมแล้ว
คุณอ้ำต้องออกตัวก่อนฮะหนูเป็นคนความจำสั้นไงพี่ขา
ลืมแล้ว
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเซ็ตของไว้ให้เลยนะฮะวันนี้ปาท่องโก๋ไฮโซนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ทวนความจำกันอีกครั้งหนึ่งเลย
ทางด้านนู้นนะครับของพี่ต๊อบปฏิญญานะครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
เธอน่ารัก
ไปได้เลยได้เลย
เธอน่ารัก
สวัสดีครับพี่ครับ
เธอน่ารักเกินใจไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ต๊อบนี่ปาท่องโก๋ของพี่ต๊อบนี่นะฮะนี่โอ้โหพี่ครับ
ทำได้ โอ้โห
ตัวใหญ่
นี่
หน้าหม่ำมาก
จังอะ
โอ้ทำไมตัวใหญ่มากเลยฮะเนี่ยปาท่องโก๋พี่ต๊อบนี่ตัวใหญ่มากเลยฮะ
อุ๊ยตายละ
มันมีวิธีมันมีวิธี
เขาต้องกดยักษ์อ่ะ อยากกินอ่ะ
โอ
ถ้าคนจะแบบว่าไปแสดงละครแล้วดูว่าจะทำปลาทั้งปลาทั้งโกเป็นหรือเปล่าอยู่ที่
้ ครับ
ค่ะ
วิธีการเนี่ยแต่น้ำ
อ๋อทำให้ปาท่องโก๋ติดกันนี่เอาหนู
เดี๋ยวว่าเรา นี่อ่ะอ้ำลองดู
อ้ำมา
อันนี้นะคะพี่พี่ต๊อบคะ
จะแฉะแต่น้ำอันเดียว
วันนี้พี่ต๊อบเจอคุณอ้ำตัวจริงๆแล้วรู้สึกไงบ้าง
ฮะ
หรือเคยเจอกันมาก่อนแล้ว
รู้สึก ยังไม่เคยเจอเลยครับรู้แต่ว่าวันนี้พี่มีธุระเต็มเลยแต่ก็บอกว่าให้มาทำปลาท่องโกน้องอ้ำปุ๊บธุระพี่อยากเคลียร์หมดเลย
หายหมด ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแต่อย่างใดเอาโอ๊ยเรายื่นไปต้องโกไปละ
โอ้โหน้องจะดึงไปถึงไหนเดี๋ยวพอ
ต้องยืดด้วยพี่ต้องยืดด้วยเหรอแล้วหย่อนลงไปนะฮะ
ระวังโดน
อ๋อระวังโด
หย่อนลงไป
นแสดงว่าเป็นแฟนของคุณอ้ำเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้เป็นแฟนครับยังไม่รู้จักกัน
แฟนละคร คิดลึกไป
แต่ละคร
แบบ ก็เป็นเหมือนกันนะ
เป็นไหมเป็นไหมเป็นแล้ว
เป็นครับ
นี่หนูอ้ำ
ค่ะ
ลอง
วันนี้ลอง
ออยลองอีกทีหนึ่งมาลองอีกทีมา
เอามา
อีกหน่อยลองอีกหน่อย
นี่ก็ต้องตัด
อ้ำได้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ไหนนี่อ้ำเหรอ
ตัวยังกับลายของอ้ำอันไหนอะคะ
นี่ของอ้ำอันนี้นะฮะของพี่ต๊อบอันนู้นนะฮะอันตัวสั้นนะฮะของอ้ำอันตัว
โหสวยด้วยอะ
เย็นแล้ว
ยาวฮะ
เฮ้ยเหรอ
นี่
ให้อ้ำทำอะไรคะ
เฮ้ยพี่แต่แป้งพี่มันฟูฟ่องดีมากเลยนะพี่ต๊อบ
อ้ำลองนี่อ้ำลองนี่แบ่งนะแตะอย่างนี้นะแตะตรงกลางนะ
ค่ะ
นี่แล้วนี้
ใหญ่ไปไหนนะแล้วก็กดตรงกลางไปเอาลูกอีกละ
บดกันนะ แล้วก็อันนี้กดไหมอันนี้กดนี้ แค่นี้
โอ้พี่ต๊อบนี่สอนการดีมากเลยนะฮะ
เรายืนดึงเยอะไปแล้วต้องชอบอะไรยาวๆแน่เลยเนี่ย
ดึงซะยาวเลยนะฮะ
เนาะพี่กิ๊กเนาะอ้วน
เดี๋ยวดูของตัวของพี่
น่ะ นี่ไม่ทันละไปละ
อะไรฮะ
ไปเยอะละ
เป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติ
อร่อยมากเลย
แป้งนี่พี่ไปเอาสูตรแป้งมาจากไหนครับปาท่องโก๋นี่
คือลองผสมผสานของกับสิ่งที่ตัวเองชอบอะลองผสมหลายๆแบบหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าจะได้ออกมา
ครับ อ๋อ กว่าจะได้ออกมานะฮะ
ให้มันแบบว่าข้าง ทำแม่ค้าทำสองตัวกินแล้ว อะไรวะ
คุณออยลองหน่อยได้ไหมคุณออย
ไม่สิครับแต่ไม่จับมือคุณออยนะครับ
โอ้โห ลำเอียงหน้าดูเลยอะลำเอียงหน้าดูเลย
นี่เดี๋ยวคุณอ้อมจะทำไส้ไหมฮะ
คุณออยทำหน้าที่ถนัดครับเอาน้ำแปะปุ๊บนะฮะ
ไม่ เดี๋ยวลองดู
เสร็จแล้วเอาแป้งแปะนะคะแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางแป้งอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่าปลาท่องโกเนี่ยนะครับ
แล้วน้องก็เบาๆ
ค่ะ
ถ้าทอดไปแล้วตัวไม่ติดกันนะฮะคนนั้นจะเป็นโสดไปตลอดชีวิตนะฮะ
ดูให้ดูสวยเท่ากันมันก็จะสวย
อร่อย
เดี๋ยวจะให้พิยดานะครับลองทำดูนะฮะ ว่าจะติดไหม
ขอน้ำถ้วยหนึ่งเลยปิดปลาต้องโกะไว้
ผมว่าเละแน่ๆเลย
ห้ามแยก
เอาน้ำถ้วยหนึ่งเลย
ค่ะ
ขณะนี้นะครับพิยดาไม่สนใจการทำปลาท่องโกใดๆทั้งสิ้นนะครับ
น่า สองอัน กดตรงกลางก่อน
กินอย่างเดียวเลยครับ
เราอยากลอง
ดึงนิดนึง
และพัชราภาก็เช่นเดียวกันนะฮะตุ้ย มากเลยนะ
อร่อย
อ่ะพี่อ้อมตาพี่อ้อมแล้ว
ค่ะ ผมเครียดเลยนะเนี่ย
น้ำหมดแล้วด้วยฮะตอนนี้ฮะ
มาพี่อ้อมหรือพี่อ่านให้เหมือนกัน
สงสัยยังไม่ติดนะฮะผมเข้าใจว่านะฮะ
เอาว่าปูๆอย่างเงี้ยอร่อยอยู่นะคะ เอานิ้วจิ้มน้ำเยอะๆ
คุณ ครับครับพี่อ้ำครับ
เนาะ
<laughs> พี่อ้ำขนาดนี้ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเลยฮะคืออะไร
พี่คะของหนูต้องติด
อร่อยอ่ะพี่ครับพี่ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่กิ๊กครับ
สังขยาไง ครับ
นี่เขาแปะแค่นี้นะเนี่ยคุณพี่ดา
กลัวไม่ติด
ไม่รู้อะไร
กลัวไม่มีคู่นะฮะพิยดานะฮะและดูการดึงของพิยดาครับนี่ครับดึงแล้วครับยืด
ก ด โอ้โห
นี่ล่อซะยาวปิดเลยนะฮะ
ตาย
พิยดาระวังหกล้มหน้าจิ้มไปในกระทะนะฮะ
ติดเวทีครับ กินตัวแล้วเนี่ย
โอ้พิยดาทอดตัวยาวกว่าเพื่อนเลยเนี่ยนะ
มีครีมสดยัง เราทำครีมสด
อย่านะอย่านะอย่าแยกนะ
สุดยอดของความอร่อยไม่ใช่สังขยาครีมสดนี่
อันนี้คืออะไรคะ
โอ้สองอันนั้นนะฮะ
แค่อะไรอยู่เยอะนะ
อย่าเขี่ยแรงสิคะเดี๋ยวมันแย่
โอ้โห พี่ยดาบอกว่าอย่าเคลียร์ของพี่แรงเดี๋ยวของพี่แยกออกจากกัน
ไม่ได้นะเดี๋ยว
ทำไมของพี่บอบบางขนาดนั้นล่ะ
บอบบางมากเลย
ได้เดี๋ยวแยก อร่อยอ่ะ ปลาตั้งโกเนี่ย
อร่อยอร่อยที่อร่อยที่สูตรพี่เขาอะ
พี่น่าจะเอาเค้กช็อกโกแลตมาด้วยเนาะ
ตัวละ 8 บาทเลยพี่
ฮะ
ตัวละ8 บาท
พี่อย่าพูดดังกันดิคนก็ไม่กิน
ก็ต้องรู้อยู่ดีแหละแหม
ก็มันอร่อยของมันอร่อยของมันอร่อยแล้วกินไม่มีพิษไม่มีภัยกินแล้วสวยอย่างเงี้ย
ไหนของอ้ำพัชราภาได้ยังอ่ะของอ้ำพัชราภา
เกือบจะแยกแล้วค่ะ
เอาของพิยดาแยกจากกันแล้วเหรอฮะ
แยกเหรอ
โอ้ยไม่เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
อันไหนของพี่อ้อมไหนอะคะ
ได้ยังคะของน้องอ้ำได้ยังคะมา
ได้แล้วครับ
ได้แล้วมั้งคะ
ที่ของน้องอ้ำส่งมาหน่อยนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว มา
เอาทิ้งอันอื่นเลย
นี่ของอ้ำ
อันไหนของคุณอ้ำ
ให้พี่ต๊อปลองชิมนี่ของ
เอาของคุณออยด้วยนะคะ
เดี๋ยวของอ้ำก่อนของอ้ำก่อน
เดี๋ยว รักแค่ไหนก็ไม่ชิมนะตอนนี้ร้อน
ผมยังทานไม่ได้เลยฮะพี่
ลองดูก็ได้พี่อ้ำลองก่อนเลย
นี่น้องอ้ำขาของหนูยังกระโดนัท
ร้อนร้อน
เอายัง
เลยนะอันนึงเนี่ย
ดูดีมีรูด้วยอะค่ะพี่
มีรูด้วยอ่ะนี่ดูสิโอ้
อ๋อเมื่อกี้เอาเล็บจิกลงไปอ้ำกลัวแบบ
อันนี้ต้องขายอันละ18 บาทนะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้
มีรูทำได้ไงเห็นไหมคะ
นี่อันนี้ผมของทานของน้องอ้ำนะฮะที่มีตัวที่มีรูตรงกลางนี่ฮะซึ่งขณะนี้นะฮะขอบอกฮะท่านผู้ชมฮะร้อนโซมัสนะฮะ
โดนัท พี่
พอเย็นหน่อยเดี๋ยวต๊อบค่อยสั่ง ข้างในนะฮะท่านผู้ชมฮะ
แต่ตอนนี้อร่อยมากเลยนะ
ไม่ทราบว่าเป็นดาวพุธหรือว่าโลกกันแน่นะฮะ
ต้องทานตอนนี้ นะคะแต่อร่อยนะ ตอนนี้อร่อยมาก
ตัวนี้ต้องอร่อยมากๆพี่ต๊อบบอกอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่าดูกรอบนอกนะครับข้างในนุ่มดื้อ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 เลยนะฮะ ต๊อบ
จริงไหม
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
ของพี่มีอะไรบ้างฮะเนี่ยมีหลายสีทีเดียว
สังขยา
สังขยานะฮะ
เปล่าครับ
อ่ะ
แบบครีมแบบเดียวกันหมดเลยหลายสี
อ๋อแบบเดียวกันหมดแต่ว่าเปลี่ยนสีไปอ๋อ
นั่นก็คืออะไรคะ
ฮะ
มันคืออะไรคะ
สังขยาไง
เป็นครีมสดครับเป็นครีมสด
ครีมสด
ครีมสดครีมสด
แต่เราตั้งใจทำครีมสดมาอร่อยมากนะ
ค่ะ
คุณออย
อร่อยไหมคะ
ร้อนเย็นก่อนฮะ
เฮ้ยทาน
ไม่ร้อน
ได้เลย
ไม่ร้อน จริงไม่ร้อนพี่อ้ำไม่ร้อน
ทานได้เลย
ค่ะ
ไม่ร้อน
ทานได้เลยเพราะอันนี้ไม่ร้อนแล้วนี่ไม่งั้นพี่ทานไม่ได้หรอกเนี่ย
ไม่ร้อนพอฉีกมันก็ไม่ร้อนแล้ว
ตื่นมาแล้วหายร้อนแล้วแต่มันร้อนขนาดจะฉีกเนี่ยพี่ฉีกฮะพี่ฉีกฮะพี่ฉีกฮะ
ดูสิมีมาให้เราชิม
นี่หนูอะเนี่ยของหนูอะ
ของหนูไหนอะหนูอ้ำเหรอ
นี่ของหนูอะ
นี่ไงอันใหญ่กว่า
เอาวันใหญ่เล็กด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ อร่อยอร่อย
ไอ้ตัว
อร่อยไหม
อย่างนี้จะไม่ค่อยอร่อยตัวจะกรอบไป
ของอ้อมเสร็จหรือยังฮะของอ้อม
เนี่ยครับ อย่างเงี้ย นี่ครับตัว
ตัวที่ติดกันที่สุดนะฮะน้องคนนั้นบอกตัวที่ติดกันเป็นก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ทราบนะฮะของอ้อมพิยดานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวจะฉีกของอ้อมนะฮะ
ใส่นะ
ฉีกของอ้อม
หยิบปลาต้องโก
โอ้โห
อย่าย่อ
เกาะกันแน่นมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ฉีก
มีคู่แน่ๆ
มีคู่แน่ๆนะฮะ
เมื่อไหร่ไม่รู้แต่มีแน่ๆ
ถ้าทางจะคู่กับเด็กด้วยนะครับอันนี้ ว่าฉีกยากมากเลยฉีกมันเกาะแน่นมากเดี๋ยวลองขออนุญาตให้คุณออยทานนะฮะอันนี้
มันร้อนมันเย็นกันนะฮะ
อุ้ยจิ้มไปในนี้แล้วครีมสดอะไรของพี่เขาเนี่ยมันก็จะเย็นเองจิ้มไหม
ยิ่งสวยยัง
ลองจิ้มดูเชื่อผมรับรอง
นะ
ปลาต้องโกของอ้อม
ปลาท่องโกของอ้อม
ช่วยเคลียร์ให้
เป็นไงกรอบ
กรอบๆอ่ะ
กรอบกรอบ โอเคนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้